เปิดสาเหตุปุ้มปุ้ยพรรณทิพาไม่อวดโฉมลูกชายออกสื่อ ยอมรับเป็นเรื่องที่คิดหนักมาก เป็นคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับปุ้มปุ้ยพรรณทิพาภรรยาคนสวยของหนุ่มกวินดูวาน หลังคลอดลูกชายคนแรกไซอันบูสกายดูวาน เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนๆและแฟนคลับ ซึ่งก็มีหลายคนที่รอยนโฉมลูกชายของทั้งคู่แบบเต็มๆ ว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นหน้าค่าตากันสักทีแต่หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ปุ้มปุ้ยยังไม่คลอดลูก เธอเคยตอบคำถามของแฟนคลับผ่าน ไอ จี Story หลังมีคนเข้ามาถามว่า คิดยังไงกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของเบบีเหรอคะ คนที่ติดตามจะได้เห็นน้องไหมคะ ซึ่งปุ้มปุ้ยก็ได้ตอบกลับว่า เป็นเรื่องที่คิดหนักและทำการบ้านหนักมากเรื่องนี้ค่ะปุ้ยให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กจะได้รับจากผู้เลี้ยงดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นค่ะ จนกว่าลูกจะเริ่มมีพัฒนาการด้านตัวตน สามารถบอกความรู้สึกได้ จำเป็นต้องขออนุญาตจากลูกก่อนค่ะ และนี่น่าจะเป็นคำตอบที่สาวปุ้มปุ้ยและกวินถ่ายรูปเผยโมเมนต์น่ารักต่างๆ แต่ก็จะพยายามไม่เปิดเผยให้เห็นหน้าของเบบีออกสื่อหรือลงโซเชียลนั่นเองค่ะ